แกะดำครับวันนี้ผมก็มาสอนและเสนอท่าฟาด 180 องศาของ แชมป์แปรร่างข้ามปีประเทศไทยปีนี้นะครับ ก็คือลูกอยู่ข้างหน้าแล้วฟาดนั่นเองครับ วิธีฝึกวิธีขั้นที่ 1 อยู่หน้าเนตแล้วโยนลูกไปข้างหน้า โอเค นี่นะครับ อยู่ หน้าเนตแล้วโยนลูกไปข้างหน้า โอเคครับ เราจะ วิ่งเข้าไปจากด้านหน้าแล้วฟาด นะครับ โยนลูกไปข้างหน้าแล้วฟาด ลูกไปข้างหน้า โยนลูกไปข้างหน้า แล้วฟาด ผมไม่ได้อยู่ติดเนตโดยตรงนะครับ ผมถอยมาเกือบครึ่งคอร์ต โอเค นะครับ เพื่อนๆลองฝึกดูนะครับ โยนลูกไปข้างหน้าแล้วฟาด โยนลูกไปข้างหน้าแล้วฟาด นะครับ โอเค ทำไมท่านี้จึงเป็นท่าที่ 180 องศา เพราะถ้าอยู่ด้านข้างซันแบ็กบางคนก็ฟาดได้ แล้วผมทำคลิปสอนแล้ว ถ้าอยู่ด้านหลังเราก็ฟาดได้ หรือถ้าอยู่ด้านข้างทางนู้นเราก็ฟาดได้ แต่ถ้าลูกมาอยู่ข้างหน้า มันเป็นมุมสุดท้ายใน 180 องศาที่เราหมุนวงกลม ถ้าฟาดได้คือ เป็น 180 องศาครับ ฝึกก็คือโยนไปข้างหน้าแล้วฟาด คือไม่จำเป็นต้องทำท่านี้ก็ได้ครับเราก็ทำหลายๆรูปแบบ แล้วแต่จะชอบครับ